โอ้โห ธันวา โดดถึงน้ำหรือเปล่า ธันวา มาแล้วครับ ธันวารูปหล่อมาแล้วครับ ธันวาอยากอาบน้ำให้หล่อๆ เลย เจิด เจริญ เออ เจิด เอาน้ำจุ่มหัวนะ
ตกใจจนนะ
เอาน้ำจุ่มหัวนะ ฮะ
เพิ่นตกใจแล้วเพิ่นบ่อยู่ขบวนเพิ่นซื่น
<laughs>
เป็นคนขี่หลังเขาก็สิตก ส้นนี่แหละมันส่วนเราศูนย์ขี่หลังมันไล่มาสั่น อยู่ดีผู้ดีหยอกว่าขบวน เขาท้องใหญ่บ่ใหญ่ขี่หลังมัน โอนลงไปมันกำลังแม่มัน แม่เสียไปแซ่ตีมันนะ ไปหมุนที่แม่ไล่มันนะ มันบ่ยากแล้วมันขี่หลังเข้าไปเฉย ตัวจ่อยขี่หลังเข้าไปเฉย อันนั้นก็นอนขวางทาง
หึ
อันนั้นก็นอนขวางทางมันไปบ่ได้ โอ้ย มาหลายแนวแท้ตัว มันเดี๋ยวกูต่อสู้กันเลยนะ ต่อสู้กันเลย ต่อตาฟังกันมาตาฟัง อยู่ดีๆ บ่เหมาะแม่ แม่ว่าอย่ากวนกัน
ดื้อ ตาเพิ่นละนะ เออ
ใครอยู่ตามยังดำอยู่ อยู่ดีๆ เด้อลูกเด้อ
อาแพง กินยาระวังน้ำเด้อ
หูขาดราคาตกได้แพงเลย
<laughs>
รักษาเนื้อรักษาตัว
หนูไม่เจ็บหรอก หนูอ้วน เอ้ย เอาเลยครับ เอาเลยครับ
นั่นนั่นนั่น
ฉากสำคัญครับ ฉากสำคัญ
นั่น
นั่น ตาเริ่มแดงแล้ว ตาเริ่มขวางแล้ว
มันบ่เข้ามาคอนไหน มันสู้เต็มที่เลยค่ะ ยำนะ นี่ดิสิตา ตาแดงของนู่น
มุดน้ำแล้ว ศูนย์ ศูนย์ มุดน้ำ
ศูนย์จนว่าส่วน
ตาแดงแล้ว ตาแดงแล้ว
เห็นตาสีตีมันมาส่วนขี้นิดนึงหนุ่ม เฮ้ย ท่านแดง ท่านแดง มาพี่หนูพี่ มาพี่ มาพี่แล้วเลย อ้าว ข้างนี้มาแดงเนี่ย
ตาขวางแล้ว ตาขวางแล้ว
ทองคำ
อย่าโอนอัวกัน อยู่ไผอยู่มันเด้อ แต่ละโตเด้อ ระวังของเสือกนำ
มันสิหมดไปอยู่ พวกเพิ่นจะเป็นกัน
เอ้ย เอ้ย ของแล้ว พ่อเสือกอีคูณสิขาดแล้ว
ขาดให้อีดำผ่านไป
ดำนี้
คูณบ่กล้าดอก ย่านได้
ใครทำลูก
ขี่หลังเขาแหละน่ะ สองตัวเลยนะอื่นได้
อยากแอมแปะเขา
อยากขี่หลังแต่ย่างเองบ่อยากย่าง เอ้ย เอ้ย มีตีนให้เลยเนี่ย
<laughs> ภาคสนามโดยคุณนิตยา
ตีนก็มีย่าง
บ่แล้ว ข้อยอยากเพื่อคนอื่นเนาะ
อยากหยอก
ถ้าว่าระวังน้ำ
ได้ยินบ่แมว
มันสิเกาะหูดัง
อีทองเสียงตาเบิ่งแม่ ตามันบ่แดงบ่เป็นหยัง อย่ามุดน้ำมากวนหมู่ อย่ามากวนตีนหมู่นะอีทอง
<laughs> สองตัวนี้คือตัวป่วน ปีกวิเวกละสองตัวน่ะ ตัวนี้คือตัวป่วนยั่วยวนให้ทองโมโห
อีนวลบ่เป็นหยัง อีนวลอยู่ใกล้อีทองบ่เป็นหยัง แต่ถ้าอีดำบ่ใกล้จังสิบ่ใกล้มันน่ะ มันแฮงเฮ็ดตาดำใส่ ตากับขนมันดำปื้อ
เยี่ยม